วันถัดมาโนซันก็ได้มารายงานกับล็อกซี่ว่าทีมเก็บเกี่ยวที่ถูกส่งไปกาเลียนั้นขาดการติดต่อไป จุดที่พวกเขาไปก็คือหุบเขายักษ์ล็อกซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สั่งให้ระดมพลช่วยเข้าเหลือหน่วยเก็บเกี่ยวทันที ตัดมาทางด้านเฟดเจตก็ได้บอกมีแต่จะต้องใช้คริสตัลเวทเท่านั้นถึงจะสามารถสร้างฝักดาบที่เหมาะกับดาบเล่มนี้ได้ แต่ช่วงนี้คริสตัลเวทนั้นก็หาไม่ค่อยได้เลยกรีดก็ได้บอกให้เฟดนั้นออกไปหาคริสตัลเวทด้วยตัวเอง เฟดก็ได้ถามกับเจตว่าเขาจะหาคริสตัลเวทได้จากที่ไหน เจตก็บอกที่กาเลียน่ะ ที่ที่น่าจะเจอได้ง่ายก็น่าจะเป็นที่บริเวณหุบเขายักษ์ ตัดมาอีกทีเฟดนั้นก็กำลังสู้อยู่กับพวกออคเฟดก็ได้ใช้กรีดรูปแบบโล่ฝ่าวงล้อมของพวกออคออกมา ตัดมาทางด้านล็อกซี่ ในตอนนี้พวกล็อกซี่ก็กำลังหลงทางกันอยู่ เพราะพื้นที่แห่งนี้เข็มทิศนั้นใช้การไม่ได้ โดยปกติแล้วการที่จะเดินทางไปกาเลียจะต้องใช้หมู่ดาวในการนำทาง แต่ในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีเมฆครึ้มจนไม่สามารถมองเห็นหมู่ดาวได้ ล็อกซี่ก็บอกตำแหน่งคร่าวๆของกาเลียก็พอจะรู้ได้จากความหนาแน่นของพวกออคเพราะพวกมันนั้นมีอยู่มากในกาเลีย ถ้าหากพื้นที่ตรงนั้นมีพวกออคเยอะก็แสดงว่าพวกเราเข้าใกล้กาเลียแล้ว แค่เรามุ่งหน้าไปหาพวกออคเราก็จะเข้าใกล้หุบเขายักษ์เองนั่นแหละ แต่ที่นี่มันก็ไม่ได้มีแต่พวกออคนะ เพราะที่กาเลียนั้นก็ยังมี monster มีนามอยู่ พวกเรามาเดินทางกันอย่างมีสติกันเถอะ ตัดมาทางด้านเฟดหลังจากที่จัดการพวกออคไปได้ เฟดก็ได้มานั่งพักเอาแรง และด้วยความเหนื่อยเฟดก็ได้ผล็อยหลับไป พอรู้สึกตัวอีกทีเฟดก็ตื่นมาในที่ขาวโพลนซึ่งเฟดก็ได้เจอกับสาวที่เป็นแกนกลางของคิเมล่า และดูเหมือนว่าเธอนั้นจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เฟดนั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะมีเสียงอะไรบางอย่างรบกวน จากนั้นพื้นที่ที่เฟดยืนอยู่ก็ได้กลายเป็นบ่อเลือด และในบ่อเลือดนั้นก็มีทั้ง monster และคนที่เฟดเคยฆ่าไป ในตอนนั้นอาโดก็ได้มาลากเฟดจมลงไปในบ่อเลือด จากนั้นเฟดก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เฟดนั้นก็ตกใจมากว่าเมื่อกี้มันคืออะไรกัน จากนั้นเฟดก็ได้ปลุกกรีดเพราะในตอนนี้เขานั้นสัมผัสถึงกลิ่นอายของ monster ได้ ซึ่ง monster พวกนี้ก็ไม่ใช่พวกออคแต่เป็น monster มีนาม อีกทั้งพวกมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ซึ่งในตอนนี้เฟดนั้นก็มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง เพราะที่นี่นั้นมันมืดสนิท กรีดที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้เฟดใช้ skill มองในความมืดสิ เฟดนั้นก็ทำตามที่กรีดบอก และได้มองเห็นซาลาแมนเดอร์ที่กำลังตราหน้ากันเข้ามา กรีดก็บอกเปลี่ยนค่าเป็นธนูดำและจัดการกับพวกซาลาแมนเดอร์พวกนี้เลย และในระหว่างที่เฟดกำลังไล่จัดการกับพวกซาลาแมนเดอร์ เฟดนั้นก็รู้สึกแปลกๆ เพราะซาลาแมนเดอร์พวกนี้เหมือนจะถูกควบคุมเอาไว้ กรีดที่ได้ยินแบบนั้นก็เสนอให้เฟดลองตามพวกซาลาแมนเดอร์พวกนั้นไป ตัดมาทางด้านล็อกซี่ ในตอนนี้แคมป์ของพวกล็อกซี่ก็ถูกพวกซาลาแมนเดอร์โจมตี ซาลาแมนเดอร์ก็ได้พ่นไฟใส่แคมป์ของพวกล็อกซี่ ซึ่งโนซันนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีนั้น ล็อกซี่ที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงโนซันจนไม่ได้ระวังตัวเอง ในตอนนั้นก็มีซาลาแมนเดอร์ตัวหนึ่งพ่นไฟใส่ล็อกซี่ แต่ก็มีมุกันเข้ามาช่วยเอาไว้ทัน มิเลียที่เห็นแบบนั้นก็โมโห และได้ใช้ดาบไฟโจมตีใส่ซาลาแมนเดอร์ไป แต่ก็ดูเหมือนว่าการโจมตีของมิเลียจะไม่มีผลอะไรต่อซาลาแมนเดอร์เลย ในตอนนั้นซาลาแมนเดอร์ก็ใช้หางฟาดใส่มิเลียจนเธอนั้นหมดสติไป ล็อกซี่ที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาดูอาการของมิเลียทันที และในตอนนั้นเองซาลาแมนเดอร์ก็จะเข้ามาโจมตีล็อกซี่ แต่เฟดนั้นก็เข้ามาช่วยเอาไว้และได้จัดการกับซาลาแมนเดอร์ตัวนั้นไป จากนั้นเฟดก็ได้ไล่จัดการกับซาลาแมนเดอร์ทั้งหมดที่เข้ามาโจมตีพวกล็อกซี่ พอเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงล็อกซี่ก็ได้เข้ามาขอบคุณเฟดถ้าหากเฟดไม่เข้ามาช่วยเอาไว้แล้วก็เธอก็คงจะสูญเสียลูกน้องไปมากกว่านี้แน่ล็อกซี่ก็ได้บอกมิเลียขอบคุณมุคุโระด้วยสิซึ่งมิเลียนั้นก็ไม่ค่อยจะชอบหน้าเฟดสักเท่าไหร่แต่ด้วยคำพูดของล็อกซี่เธอก็เลยขอบคุณเฟดแบบไม่เต็มใจมิเลียก็บอกถ้าหากไม่มีนายฉันก็สามารถปกป้องท่านล็อกซี่ได้อยู่แล้วมุกันที่ได้ยินแบบนั้นก็เขกหัวมิเลียไปทีนึงพร้อมกับที่บอกอย่าอวดเก่งให้มันมากนักหน้าระหว่างนั้นโนซันก็เข้ามาขอบคุณเฟดเช่นเดียวกันทางด้านเฟดพอเห็นสัญลักษณ์บนตัวของซาลาแมนเดอร์ก็สงสัยสัญลักษณ์นี่มันอะไรกันนะพวกมุกันที่เห็นแบบนั้นก็แปลกใจเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นซาลาแมนเดอร์ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้มาก่อนเลยและตามปกติแล้วพวก monster มีนามนั้นจะไม่ร่วมมือกันโจมตีส่วนใหญ่พวกมันจะบุกเดี่ยวกันซะมากกว่าแต่ซาลาแมนเดอร์พวกนี้น่ะมันแปลกพวกมันนั้นร่วมมือกันเข้ามาโจมตีราวกับว่าท่านล็อกซี่คือสิ่งที่พวกมันเล็งอยู่แต่ล็อกซี่ก็ได้บอกคงจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นแหละนะจากนั้นเฟดก็ได้ร่วมเดินทางมาที่หุบเขายักษ์กับพวกล็อกซี่พอมาถึงมุกันก็ได้ขอบคุณเฟดที่ร่วมเดินทางมากับพวกเขาทางด้านมิเลียก็รีบลากล็อกซี่ออกมาจากเฟดโดยบอกไปว่าพวกเธอจะต้องรีบไปหาหน่วยเสบียงก่อนไปล็อกซี่ก็ได้ยื่นมือไปหาเฟดพร้อมกับที่ขอให้เฟดนั้นปลอดภัยเฟดที่เห็นแบบนั้นก็ไม่กล้าจับมือเพราะกลัวว่าจะเผลอไปอ่านใจของล็อกซี่เข้าแต่แล้วในตอนนั้นมิเลียก็ได้มาจับมือของเฟดแทนซึ่งในใจของมิเลียนั้นก็ด่าเฟดสารพัดพร้อมกับที่บอกว่าเธอจะปกป้องท่านล็อกซี่จากแมลงอย่างเฟดเองหลังจากนั้นพวกล็อกซี่ก็ขอตัวไปหาหน่วยเสบียงของพวกเธอก่อนส่วนทางด้านเฟดก็ได้ลงไปที่หุบเขายักษ์ที่ด้านล่างของหุบเขายักษ์ก็เต็มไปด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์เหมือนกับเป็นคนละโลกกับด้านบนราวกับว่ามีเพียงที่นี่เท่านั้นที่ถูกชำระล้างกรีดก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะการต่อสู้จากสมัยในอดีตนั่นแหละพอเฟดได้เดินสำรวจไปสักพักก็ต้องตกใจเพราะ monster ที่อยู่ที่นี่กลายเป็นหินไปหมดแล้วและเฟดก็ต้องตกใจขึ้นไปอีกเพราะเห็นว่าตัวเองนั้นก็กลายเป็นหินกรีดที่เห็นเฟดตกใจก็ถามนี่เจ้าเป็นอะไรไปเจอคริสตัลเวทแล้วอย่างนั้นเหรอแต่พอเฟดมองดูดีๆก็พบว่าเป็นเพียงแค่ออกที่กลายเป็นหินเท่านั้นเฟดก็บอกกับกรีดคริสตัลเวทนั้นไม่ได้หากันได้ง่ายๆหรอกนะเพราะมันนั้นไร้สีและโปร่งใสและจะเปล่งแสงสีม่วงอ่อนๆออกมาระหว่างนั้นเฟดก็ได้เหลือบไปเห็นเอลิสซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังจะเดินไปที่ไหนสักแห่งเฟดที่เห็นแบบนั้นก็ได้แอบตามเธอไปแต่แล้วก็ดูเหมือนว่าเฟดนั้นจะคลาดสายตากับเอลิสไปในตอนนั้นกรีดก็ได้บอกให้เฟดหันไปมองอีกทางหนึ่งพอเฟดหันไปก็ต้องตกใจเพราะเขาได้เจอกับคิเมล่าแต่คิเมล่าตัวนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะมันนั้นไม่มีแกนกลางกรีดก็คิดว่าคิเมล่าพวกนี้คงจะถูกฝังจากการต่อสู้ในสมัยก่อนแต่พอมีหินถล่มก็เลยโผล่ออกมาให้เห็นแบบนี้ยังไงล่ะแต่พอเฟดได้ตรวจสอบดูรอบๆก็ดูเหมือนว่าจะมีคิเมล่าอีก3ตัวที่ตื่นขึ้นมาแล้วเฟดนั้นก็คิดว่านี่จะต้องเป็นฝีมือของเอลิสแน่ๆระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้นมาเฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเพราะทางที่มีเสียงระเบิดนั้นเป็นทางที่พวกล็อกซี่อยู่เฟดนั้นก็ไม่รอช้ารีบวิ่งไปช่วยพวกล็อกซี่ทันทีตัดมาทางด้านล็อกซี่ในตอนนี้พวกล็อกซี่ก็กำลังถูกคิเมล่าโจมตีมุกันนั้นก็ได้ปกป้องมิเลียจนได้รับบาดเจ็บและในตอนนั้นคิเมล่าก็กำลังจะโจมตีล็อกซี่แต่เฟดนั้นก็เข้ามาช่วยโดยการใช้ธนูเวทโจมตีไปที่แขนของคิเมล่าแต่คิเมล่านั้นก็ฟื้นฟูแขนของตัวเองได้แต่การฟื้นฟูนั้นก็ช้ากว่าคิเมล่าตัวที่เฟดเคยจัดการไป เฟดก็ได้บอกกับล็อกซี่ว่าเจ้าพวกนี้ถูกเรียกว่าคิเมล่าจุดอ่อนของพวกมันอยู่ที่แกนกลางเป็นส่วนที่มี monster ยื่นออกมาถ้าหากสามารถจัดการกับ monster ที่อยู่ตรงแกนกลางของมันได้ล่ะก็คิเมล่านั้นก็จะหยุดทำงานไปเองเฟดก็ได้ถามกับล็อกซี่ว่าไหวไหมล็อกซี่นั้นก็ตอบรับจากนั้นเฟดกับล็อกซี่ก็พยายามที่จะเข้าไปประชิดตัวของคิเมล่าแต่คิเมล่าก็ใช้วงเวทไฟล้อมตัวเองเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เฟดกับล็อกซี่เข้าไปใกล้ตัวของมันได้แต่ไฟก็ทำอะไรเฟดไม่ได้เพราะเฟดนั้นมี skill ต้านทานไฟเฟดนั้นก็คิดที่จะเข้าไปโจมตีแกนกลางของคิเมล่าคิเมล่าที่เห็นแบบนั้นก็ยกแขนขึ้นมากันแกนกลางเอาไว้เฟดที่เห็นแบบนั้นก็บอกเปล่าประโยชน์น่ะพร้อมๆกับที่เข้าไปตัดขาของคิเมล่าจนทำให้คิเมล่านั้นล้มลงจากนั้นล็อกซี่ก็ได้เข้ามาจัดการกับแกนกลางของคิเมล่าทันทีเฟดที่เห็นสไตล์การต่อสู้ของล็อกซี่ก็ตกใจเพราะนั่นคือสไตล์การต่อสู้ของอารอนทางด้านมิเลียก็ได้ใช้ดาบเพลิงของเธอเพื่อดูดซับไฟของคิเมล่าที่ปล่อยออกมาเฟดกับกรีซที่เห็นแบบนั้นก็ชมมิเลียมี sense ในการต่อสู้น่าดูเลยนี่เฟดก็ได้บอกให้มิเลียพอแค่นั้นแหละต่อจากนี้เขาจะเป็นคนจัดการเองเธอน่ะรีบกลับไปดูมุกันซะมิเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็เจ็บใจแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยอมทำตามที่เฟดบอกเพราะในตอนนี้ความสามารถของเธอนั้นยังมีไม่เพียงพอที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านล็อกซี่ได้จากนั้นมิเลียก็ได้เข้ามาดูอาการของมุกันระหว่างนั้นล็อกซี่ก็ได้บอกให้มิเลียพาทุกคนอพยพไปจากที่นี่ส่วนเธอกับมุคุโระจะเป็นคนต่อสู้กับคิเมล่าที่เหลือระหว่างนั้นคิเมล่าก็ได้พ่นไฟออกมาโจมตีใส่พวกเฟดเฟดที่เห็นแบบนั้นก็ได้เปลี่ยนกรีดเป็นเคียวและได้ฟันไฟนั้นทิ้งพร้อมกับที่ล็อกซี่เข้าไปทำลายแกนกลางของคิเมล่าซึ่งการโจมตีของทั้งสองคนก็เข้ากันได้แบบสุดๆเฟดที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งเคยต่อสู้กับล็อกซี่เป็นครั้งแรกก็เถอะแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากันได้กับล็อกซี่มากกว่าไมค์หรืออารอนซะอีกจากนั้นล็อกซี่กับเฟดก็ได้มาเผชิญหน้ากับคิเมล่าตัวสุดท้ายคิเมล่านั้นก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าเฟดกับล็อกซี่ที่เห็นแบบนั้นก็รอจังหวะที่คิเมล่าจะตกลงมาที่พื้นเพื่อจัดการมันแต่ทันทีที่คิเมล่าตกลงมาถึงพื้นพื้นนั้นก็ถึงกับแยกและยุบตัวลงไปทันทีซึ่งนั่นก็ทำให้เฟดกับล็อกซี่ตกลงไปด้านล่างด้วยในระหว่างที่ตกไปด้านล่างเฟดก็ได้คว้าตัวของล็อกซี่เอาไว้ล็อกซี่ที่เห็นแบบนั้นก็แปลกใจแต่เฟดก็ได้บอกกับล็อกซี่เห็นอย่างนี้เขานั้นก็ถึกน่าดูล่ะนะล็อกซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจและฝากที่เหลือให้เฟดนั้นเป็นคนจัดการตัดมาอีกทีในตอนที่เฟดฟื้นขึ้นมาหลังจากที่ตกมาถึงด้านล่างซึ่งล็อกซี่นั้นก็ยังสลบอยู่อีกทั้งก็ยังละเมอเรียกชื่อเฟดออกมาเฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็เผลอตอบรับระหว่างนั้นเฟดก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าเขานั้นอยู่ในการต่อสู้อยู่อีกทั้งในตอนนี้หน้ากากของเขาก็หล่นหายไปไหนก็ไม่รู้ในตอนนั้นล็อกซี่ก็ได้ฟื้นขึ้นมาเฟดที่เห็นแบบนั้นก็คว้าหน้ากากมาใส่แทบไม่ทันล็อกซี่ก็ได้ขอโทษและขอบคุณเฟดที่ช่วยเธอเอาไว้แต่ในตอนนี้ล็อกซี่ก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้เพราะขาของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บตอนหล่นลงมาล็อกซี่ก็ได้บอกแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกแค่ได้พักสักหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้วเฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับระหว่างนั้นเฟดก็ได้บ่นอีกแค่นิดเดียวก็จะจัดการกับคิเมล่าได้แล้วแท้ๆล็อกซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามว่าคิเมล่านั้นคืออะไรเฟดก็ได้บอกคิเมล่านั้นคือ monster ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ในกาเลียเมื่อ 4,000 ปีก่อนจากนั้นเฟดก็ได้ถามล็อกซี่ว่าหน่วยเสบียงนั้นเป็นยังไงบ้างล็อกซี่ก็ทำหน้าเศร้าพร้อมกับที่บอกเธอนั้นไปไม่ทันพอเธอไปถึงที่พักและผู้คนก็ถูกจัดการไปแล้วล็อกซี่ก็ถามว่าเฟดรู้เรื่องคิเมล่ามาจากไหนเฟดก็บอกเขารู้เรื่องจากคนที่รอดมาจากกาเลียน่ะล็อกซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกหรือว่าจะเป็นเด็กสาวที่ถือขวานยักษ์คนนั้นอย่างนั้นเหรอเธอนั้นเคยเห็นเด็กคนนั้นในตอนที่อยู่ในอาณาเขตของเธอน่ะระหว่างทางที่มาที่นี่ก็พอได้ยินข่าวลืออยู่ว่าเด็กคนนั้นใช้ขวานยักษ์ซัดเจ้าของแลนเซสเตอร์จนปลิวไป และยังมีข่าวลืออีกว่าเด็กคนนั้นร่วมเดินทางกับเด็กหนุ่มที่สวมหน้ากากสีดำด้วยนะ ระหว่างที่พูดล็อกซี่ก็ได้จ้องหน้าเฟดไปด้วย เฟดที่ทนไม่ไหวก็ได้บอกว่าคนคนนั้นคือเขาเองแหละ ล็อกซี่ก็ได้บอกบรรยากาศรอบๆตัวของนายเนี่ยคล้ายกับคนรู้จักของฉันเลย ทั้งๆที่เขาคนนั้นน่าจะอยู่ที่เมืองหลวงแท้ๆ แต่กลับรู้สึกเหมือนกับว่าเขานั้นอยู่ข้างกายของฉันตลอดเวลาเลยล่ะ ในระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นั้น สภาพกึ่งหิวโหยของเฟดก็ได้ทำงานขึ้นมาทำให้ดวงตาของเฟดนั้นกลายเป็นสีแดง ล็อกซี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เฟดที่ไม่อยากให้ล็อกซี่เห็นเขาในสภาพแบบนี้ก็พยายามที่จะวิ่งหนี และด้วยสภาพกึ่งหิวโหย มันนั้นก็ทำให้เฟดสามารถจับกลิ่นอายของคิเมล่าได้ชัดเจนขึ้น ไม่นานคิเมล่าก็ได้โผล่เข้ามาโจมตีเฟดแต่เฟดนั้นก็หลบได้ เฟดนั้นก็ได้ใช้เคียวจัดการกับคิเมล่าได้ในพริบตา ซึ่งเฟดนั้นก็จัดการกับคิเมล่าอย่างบ้าคลั่ง เพราะเห็นว่าคิเมล่านั้นจ้องมองเขาเหมือนกับล็อกซี่ ซึ่งเฟดก็ไม่อยากให้ล็อกซี่มองเขาด้วยสายตาแบบนั้น หลังจากที่เฟดจัดการกับคิเมล่าไปได้แล้ว เฟดก็เห็นว่าคิเมล่าตัวนี้มีตาสัญลักษณ์อยู่ด้วยกรีดที่เห็นแบบนั้นก็บอกทั้งคิเมล่าและพวกซาลาแมนเดอร์ มันนั้นจะต้องถูกบงการโดยคนที่จ้องเล่นงานล็อกซี่เป็นแน่ เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็นึกถึงคำพูดของเอลิสบังอาจมาทำร้ายล็อกซี่ฉันนั้นจะไม่ยอมยกโทษให้เธอแน่เอลิส ระหว่างนั้นล็อกซี่ก็ได้วิ่งตามเฟดมาทัน เฟดก็ได้บอกคิเมล่าตัวนี้เขาจัดการไปแล้ว แต่แล้วในตอนนั้นถ้ำก็เกิดถล่มลงมาทำให้เฟดนั้นได้เห็นคริสตัลเวทที่เขากำลังตามหากรีดที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากเพราะจะได้ฝักดาบใหม่ หลังจากนั้นเฟดกับล็อกซี่ก็พากันออกมาข้างนอก ซึ่งข้างนอกก็มีพวกมุกกันรอต้อนรับอยู่ มิเลียที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจแบบสุดๆ ที่ล็อกซี่นั้นยังปลอดภัยดีอยู่